เอ้าเป็นอีหยัง หากว่าลงมาเบิ่งงูอะ
เจ็บท้อง
หากว่าลงมาเบิ่งงัวพอมานั่งเจ็บบิดเจ็บท้องอยู่ได้นี่
ข่อยสิออกลูกนี่แหละ
เอ้า
เดี๋ยวมาเบิ่งดู
พอสิว่าหยังซะ
เออน้ำแตกจากๆอยู่
หมู่รถนำหาอยู่คิดว่าไปทางใด
มันติ่งยกยก
ฝ่าว่ามานั่งอีลากอีเลือกค้านอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ยกราบสวัสดีเด้อพี่น้องอีหยังบัดนี้
ตายแล้วมันหมดยกยกเลยมันจะออก
ตายคักๆบัดนี้ เอ้า เอ้า
มาส่งมึงให้ก่อนนี่
เอ้า สิบ่ได้เอิ้นหมอตำแยบ่ซะบัดนี้ปวดท้องอิหยังล่ะบัดนี้
ตายแล้วในกลางให้นะสิซื้อวันนั้นไหนลูกออกมานี่นะ ฮะ
ตั้งชื่อให้แน่พี่น้องตั้งชื่อให้แน่บัดนี้
โอ๊ยตายแม่มันหนีข่อย
เบ่งมันออก เอาเบ่งอดทนเอาสิออกแล้วเบ่งเอาเบ่งเอาเบ่ง เอาตายพี่น้องบัดนี้
โอ้ยลูกเจ้าก็เป็นหมา
ลูกคือเป็นหมาบัดนี้
อะโอ
โอ้ย้
ย
ตายคักๆบัดนี้ ลูกผัดออกมาเป็นหมา คนกันหาตาจบเจือว่าลูกออกมาผัดลูกออกมาเป็นหมา
ข่อยคือว่าบ่มีหยังกับหมาคือจัง ข่อยก็มีแต่เจ้าผู้เดียวบ่คือออกลูกเป็นหมาอันนี้นั่น
สงสัยไปเล่นสู่กับหมาแล้วนี่
ลูกแม
อืม่ ตั้งชื่อให้นะพี่น้อง้
โอ ยเจ้า เจ้าเกิดมาคือมีสี่ขาลูกพ่อก็สองขาแม่ก็สองขาลูกก็คือมีสี่ขา
ตั้งชื่อให้นางแหน่
ฮะ ฮะ จะซื้อหยัง จะซื้อหยัง ซื้อหยัง เฮ้ยลูกเขาได้อยู่กลางให้นะเขาสิซื้อลูกดู
ซื้อหมัก ซื้อหมักต้มยำกันแล้วกัน
น้องที่จะเอาบักติ
เป็นน้องต้มยำ ไปลูกชื่อให้แล้ว
ตายคือพัดพ่อและพัดแม่พี่น้อง
<laughs> น้องต้มยำ
อืม
ซื้อหมักต้มยำไปโหลดอืมนะพี่น้อง หมักต้มยำ
อ๋อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันมีลายอย่างนี้ในคอ
<laughs>
มันมีเจิมเลยนะ
โอ้ยคือคือมีเจิมน้ำผาคือกันกับงัวน้อยแท้
ลูกไม่ใช่สายเลือดเหนียว แม่ขอปูนก้อน เลี้ยงให้เจ้าเติบมา โอ้ยได้ลูกเลยเด้อจ้าพี่น้องเจสซี่คาริโอมีลูกแล้วจ้า เขากระคอดมาหัน
เอ่อ หยังวะสืบ สืบมีผู้สืบสายเลือดแล้ว
นี่นะวะเอาไปสืบสายเลือด
<laughs> มีผู้สืบสายเลือดแล้วพี่น้อง
จะเอาไปสืบจากสืบจ้าบ้า
วันนี้วันนี้ก็มีเอ่อเขามาอัดเฟืองพี่น้องอัดเฟืองเป็นก้อนก้อนเท่าไรนะ
ยี่สิบบาท
ก้อนละยี่สิบบาทพี่น้องบัตร
ก้อนละยี่สิบบาท
เธอเอาจากก้อน
จักแล้วเบิร์ดหันมันสิได้จะก้อน เฮ็ดหยัง
เอามาบอกไว้
โอ้ยมันบ่ตกดอก
โอ้ยจะไปเว้า
จะได้กินวันจันทร์เลย
บัดงัวเขาจองน่ะกันแล้วที่บ่ปีกายนี่
กินก่อน
ก็จะขนาดบอก
โอ้ก็แบบกินแบบบุฟเฟ่ต์เลย
ไปหานมให้ลูกกิน ตามาเล่นน้อย
ก้อนละยี่สิบบาทก้อนละยี่สิบบาทพี่น้องเฟือง ใครต้องการใครสนใจมาเอาได้ก้อนละยี่สิบบาท เอา เอา นี่ครับอรุณ
พวก ไม่กี่ก้อน เอาแน่นๆจ้าแน่นๆพนักงานอัดแฟง บ่เห็นหนังหนาดอก บ่แน่ฉันน่ะย่างไปเพราะว่าล้มเพราะว่าลูกพัดออกเฮ้ย ลูกลูกออก <laughs> ล้มประเดียวพัดลูกพัดออกเบิ่งนะ <laughs>
ลูกออกเป็น
ลูกพัดออกแล้วจ้า พนักงานกันหลายค่ะ ไปไป ให้มันได้ร้อย ร้อยละพอ คนสิบ่มาหามเติมอีกบ่ได้ได้เอาผ้าตังมาโปะไว้แล้วนี่ เบื่อเนาะโพดนี่ก็ได้ อันไว้ให้งัวจ้าพี่น้องเอ้ยจะไปหาให้ลูกกินกันลูกพลับตาชมๆอยู่
ไอ้นุ่มมันบ่เต็มที่มันจ่อย ตอนเราไปเบิ่งตอนนั้นนั่นคือจั่งตุ้ยนุ้ยกว่านี้ตอนเราไปเบิ่งวันนั้นน่ะ
งอนะมันสิไปตอนหามมันใส่ไฟตอนให้ อีตกมันตอน
ไปต้อนหำ
อีเว้ยมันกินนมมันอีไปซื้อ
สิไปต้อนมันเฮ็ดหยัง
ไปซื้อเต้านมมาให้มัน ยังรถ
สิไปต้อนมันเฮ็ดหยัง
หาติดโซ่หัวใหญ่นะ
บ่เด้อ
ซื้ออะไรดีทุกคน ลูกเท้าลีโอ นักพะโลเนาะพะโลเนาะอุ้ยพะโล
บ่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 
ลีโอพะโล
อืม อืม หั้นแหละฮ้องหลายอืม ฮ้องหลายเพราะว่าได้ลูกเป็นหมาอืมทั้งฮ้องทั้งเห่า
มิจะเห่าเนาะ แม่นะมิจะเห่าแต่ฮอนพอออกลูกเป็นมา
อืมบัดสุดท้ายแล้วได้ลูกเป็นหมาบัดนี้นี่
มากะอ่าง
เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้อืม
เห็นบ่บัดบัดนั้นมันกะสิแปลงร่างเป็นคนคือในหนังนั่นดี
อืม
เป็นคนที่แบบว่า ผู้มีบุญญาธิการ
อืม
มาเกิด สิหูคือแม่อยู่
จักให้มันดูดนมเจ้านั้นจบบ่ต้องซื้อเปลืองเงิน
ไปไว้พามันโต ไปไปซื้อ เร็วๆเสียมาก่อนนะ
กินบ่ มันยังกินบ่เป็น เจ้าสิบังคับมันติ
สุขภาพนี้
หูมันน้อยวะ
แสบ มันแสบกระดอก
หูมันน้อย
นุ่มนุ่มว่า
<laughs> กินกินจะได้อ้วนอ้วน
โอ้ยเต้ามันก็ นี่แซ่บอ่ะ
มันดูดอยู่
เบิ้งนี่
แต่เอาอีกล้านหนึงอีกว่า
<laughs>
จักไปอยู่บ่คำก่อน
อยู่ใส่น่ะน้าน้องผู้
เรื่องน้องบัวพุ่นแหละ
ขี่ไว้ขับไว้ไว้รถ
บ่ได้มันเต็มครับ
พันแปดพี่น้องพันแปด
มันเต็ม
มันยังบ่นี่
จ่ายไปแล้วพันแปดอัดเพื่องเอ้ยพันเก้า
กระแซบก็น้องแม่งอีกนี่นั่น
อ่าอัดเพือง
ลูกอีนี่บ่ลูกมามันริ้วบ่
<laughs>
อืมลูกอีมาม่า
มันกัดกันอีกแล้ว
เฮ้ยห้องอีนั่นน่ะ
ปิ้งเขากินว่าอาหารก็ได้แต่ห้อง
อันที่จริงให้สองอันละยังอีนั่นอยู่ใจ
ไม่เอามาแต่มือเลย
อืม
มา
เพิ่งไปเอาวังกี้นี่เด้
ใส่จานให้มันกินด้วยมัน
เนาะ
มันเลีย
ให้มันเลียกินเองมัน
เรียกกินด้วย
นี่มัน
ฮัดให้มันดูดมันบ่บาดให้เทให้เลียบ่เลียได้บาดนี่สิป้อนนั่นนี่
ยังบ่ได้กินทั้งนี้แหละ
อือฮึ
โอ้ กูเมื่อย
เบิ่งแน่เหี่ยวมันหนึ่งสองสามสี่
หิวอยู่หักบ่ดูดบ่เป็ด
เหี่ยวไปทั่วที่
เบิ่งนี่
ให้จีน่าลงมา
หน้ามามึงโก้ยรถให้จองเห็น
ให้จีน่าลงมาป้อน อ่า <laughs> อ่ะกินจากกินกินหนูกินหนูกิน
จะบอกมาบอบ มาบอบบี้
กินหนูกิน อุ้ยมันกินเบิดเด้พุ่นมันดูดพุ่นพุ่น
เห็น
สงสัยมันบ่ได้กินนมแม่มันน่ะ
หิว
เอาขนมปัง
อืมอืม
นี่
บ่เป็นแล้วบัดนี้
อืมมันยังบ่ทันสิ้นเด้
เอาขนมปังเลยก็เอานมเนี่ยเทใส่จาน
ต้องให้มันสิ้น <laughs>
มันก็เลี้ยมันนั่น
ยังอยู่
ยังซอยพวกพี่น้องเด็กแต่ซอยกล่องหนึ่ง
โหซื้อเป็นโอ้
เฮาซื้อกล่องใหญ่โพด
เลี้ยเลี้ย
น่ากินลูก
หลายปาก
น่ากิน
<laughs> กินบ่เบิดก็เข้าตู้เย็น
เรียกกินแซ่บ
อืมเพราะว่ามันหวานเดะ
อะไรเนี่ย
มันหวานกว่านมแม่มัน มันก็ต้องกิน
โอ้ยเปื่อนหมดเลยเอาเนี่ย
อืม
มันเย็นเลยเจ้าก็ไปซื้อแนวตัวมันเย็นให้มัน
บังคับ เออเนาะ
โอ้
สิเป็นหวัดแล้วบัดนี้
ซื้อกล่องน้อยๆแพ็คน้อยๆนี่นั่น
<laughs> เฮาลืมไปว่าอือลืมว่าให้มันให้มันหายเย็นก่อนติซะจั่งให้มันกินจักหน่อยมันสิจักหน่อยมันสิเป็นปอด
มันเป็นนมแม่มันไม่ใช่ดึงทื่นดึงทื่น
รั้วก็ยังไม่เสร็จพี่น้องรั้วก็ยังบ่เสร็จ น้ำหมักจงน้ำหมักจับก็ยังบ่ทันได้ลงไปเอาพี่น้องเพิ่งฝัง ฝังหลักรั้ว เพิ่ง ยังบ่แล้วเลยยังเขตทางนี้พี่น้อง เขตทางนี้แล้วก็ทางคุณก็ลักยังใส่บ่บ่แล้วอยู่ อืม ปลูกผักกินเองพี่น้องปลูกทั้งผักปลูกทั้งกล้วย บางคนก็บอกว่าอยากส่งในผักมาให้ บ่าวลีโอกับเจสีปลูกเด้อืมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ แต่ว่านางก็สั่งในผักหลายอยู่พี่น้องแล้วก็ในในผักของบ่าวเอื้อให้มาตอนนั้นก็ หลายซองอยู่พี่น้องต้องไปเบิ่งใหม่ว่าอิอิหยังอิหยังยังไงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหัวเราก็ยังเฮ็ดบ่แล้วช่วงนี้ก็หลายอย่างเหลือเกินพี่น้องจักสิเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ อืมก็เลยอืม เอาทีละอย่าง ตอนแรกว่าสิให้เขามาไถมาปั่นพี่น้องบัดนี้ก็เลยสิขุดเอง เฮ็ดหงเฮ็ดหัวแล้วก็ พู้นแหละมื้อหน้าสิลงไปเอาน้ำหมักจับมาใส่พี่น้องมาตีใส่ เราก็สิ เอาผ้า ผ้าสแลมผ้าหยังนะพี่น้องอ้อมเพราะว่าทางหั้นก็น้ำหมักจับมันหลุดลงแล้วพี่น้อง เราสิเอาอ้อมอ้อมทางนี้อ้อมทางนั้นแล้วเราก็สิยั่ง ยั่งไฟมาใส่พี่น้อง กันงัวกันงัวตัวเองนี่แหละ <laughs> ใหญ่บ่พี่น้องพี่น้องว่าใหญ่ พี่น้องว่าใหญ่ อันนี้ยังว่าอันนี้ยังว่าจ้อมเด้อพี่น้องปานนี้วันน่ะเพิ่นว่าคือเฮ็ดจ้อมเพราะว่าสิปลูกกล้วยเพราะว่าเพิ่นย้านงัวดึงเพิ่นว่าย้านงัวจ้อง เพิ่นว่าจ้อมโพดเฮาฝังหลัก ฝังหลักก็บ่ได้ตรงนี่สิขุดฝังใหม่อีก นี่ก็คือของอ้ายลำไยพี่น้องเพิ่นสิเอา มาหมักเพิ่นเอาขี้แกบมาหมัก ค่ำประมาณห้าโมงพี่น้องก็จะไปเอาหมูมาลงพี่น้องส่วนอันนี้ก็ยังสิล้างใหม่พี่น้องเพราะว่าเราเทน้ำยงน้ำยาแล้วก็สิล้าง ถังใส่นงใส่น้ำหยังเราสิล้างใหม่พี่น้องสิล้างใหม่สิขัดใหม่พี่น้อง ส่วนอันนี้ก็ จอดใหม่ล่ะ แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดหม้องระบายน้ำใหม่อีกพี่น้องอ้ายลำอ้ายลำไยมาไอ้นั่นให้วันก่อน ใส่ใหม่แล้วก็หัวก๊อกก็ใส่ใหม่ หม้องนั้นก็ใส่ท่อใหญ่พี่น้อง มันจะได้น้ำมันจะได้ไหลสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ หันมาทางนี้ก็กัดกันอีหลีพี่น้องกัดอีหลีอีหลอฮ้องอยู่หั่น ฮ้องอยู่นั่น เวลาค่ำๆมา สองสามโมงมานี่พี่น้อง ซุมเพิ่นจักเป็นอิหยังมักมักกัดกัน บางเทื่อก็แล่นไล่กันแล้วก็ฮ้องพี่น้องโอ้ยปวดหัวมื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นนี่แหละ มื้ออื่นนางก็ได้ไปเที่ยวแหละพี่น้อง อืม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิมาเอาจักโมงพี่น้อง ทางสวรรค์ โอ้ย เมื่อย ได้เท่าใดก็เอาพี่น้อง ปล่อยมันออก เพราะว่ามันกัดกันเหลือเกิน มันกัดกันแรง เฮาก็ เฮาก็บ่ได้มีเวลาแบบว่าสิอยู่แบบ อยู่เบิ่งตลอดหั้นนะพี่น้อง อื้อ ก็ต้องไปนู่นไปนี่ อืม เนาะ คือนอนคักแท้ละตัวนี้ นั่น นั่น อหลีอหลออีหลีใด บ่ได้แม่นส่ำใดส่ำหนึ่ง อันที่จริงก็ ห้างก็ห้างใส่หัวอาหารก็สองอันน่ะนะพี่น้อง แต่ก่อนยังว่าอันเดียว คิดว่าเพิ่นนั่นเข้ากินบ่ได้หั้นนะ ญาดกัน บัดนี้เอามาใส่สองอันก็คือเก่า อะ ตัวนี้คือนอนจั่งซี้ ลุก ตีก็คือเก่าพี่น้อง หมู่ว่าตี ตีปากมัน ตีก็คือเก่า ตีก็หยุดตั้งแต่ตอนตี บัด บัดคนย่างหนีคบกันอีกคือเก่า บ่เข้าใจ บ่เข้าใจซุมเพิ่น อืม
ได้นะ
มันสิร้องอยู่บ่ แม่นแล้วเนาะ มันเคยนอนนำแม่มัน พอมื้อแลงน่ะ มันบ่เห็นแม่แล้วมันสิร้อง
มองหาหมูมัน
อืม มื้อแรกมันบ่ทันละชิน อืม
เดี๋ยวเจ้าก็เข้าไปอยู่กับหมูอยู่ไหม
<laughs>
เอาไปเลี้ยงใส่กับหมู
ให้ ให้หมูขย้ำเพิ่นบ่ อืม
ข้าวบ่ข้าวไหม
มื้อแลงสิอาบน้ำให้มัน
โอ้ ก็หนาวเหรอ
บ่หนาวดอก
จะซื้อแนวอาบน้ำมันบ่
ลืมซื้อลืมเบิ่ง แนวอาบน้ำ แชมพู แชมพูอาบน้ำหมาหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้เวลาจักโมงแล้วนี่ ตอนนี้หกโมง เอ้ย สี่โมง ห้าโมงเราจั่งสิไปเอาพี่น้อง ไปเอาหมู นางสิขับรถไถ นางจะขับรถไถไปเอาเอง เอาขึ้นเอง เอาลงเอง เฮ้ย มันสิบ่แล่นรอดบ่
มันสิรอดสายเฮาก็เอาเฟืองใส่ ตัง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 วังเอาพูดบรรณาราม
กว่าสิฮอด กว่าสิฮอดไกลเติบใดพี่น้อง ไกลเติบได้หม้องที่เราสิไปเอาหมูน่ะ
จะไปรับเพื่อนมาให้เธอ
<laughs>
พวกก็จักสิมาเช้าจักโมง
อืม วันเดียววันเดียว มื้ออื่นมาลุ้น
ไปอ่านแมลงเลยเลย
มื้ออื่นมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิ สิได้หรือสิหลุบหรือสิจั่งใดเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่รู้ว่าเขาสิมาเอาจักโมงพี่น้องมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชม
ห้าโมงเราก็จะขับรถแต๊กออกไปเอา
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย ฝากดูฝากชมนี่เด้อพี่น้อง ฝากดูโฆษณาให้แหน่พี่น้องเอ้ยไปละพี่น้อง
คุณกำลังใจ
สวัสดีครับผม ตั้งชื่อให้เด้อพี่น้อง
คือแม่คือพ่อ